เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ารูปร่างของจักรพรรดิเด็ก SSR บวกกำลังจะหมดเวลาลงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปหารูปร่างใหม่มาใส่ใน ID เรากันดีกว่านะครับ ตอนนี้คอสตูมของฟุบุกิชุดปลาทองนำโชคก็กำลังลดราคาถึง 60% บวกกับตั๋วเสื้อผ้าของผมที่มีอยู่ 291 ก็คงจะพอดีสำหรับการแลก เพราะฉะนั้นเรามาจัดกันดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย
ほんと、私がいないとダメね。
เราก็มาใส่คอสตูมกันเลย ตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ 29,800,000 นะครับ เร็วๆนี้ก็จะทำขึ้นพลัง 30 ล้าน และเร็วๆนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการบอกเคล็ดลับความแข็งแกร่งของ ID 9 สาตาของผมนั่นเองนะครับ ว่าทำยังไงถึงพลังสูง สู้กับตัวบั๊กของเซิร์ฟแต่ละคนได้ ว่าจะเป็นการอัพพลังแล้วก็การวางแผนในการเล่นนะครับ ว่าเราควรจะจัดเซตทีมยังไง เลือกตัวละครแบบไหน เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปเป็น EP EP ไปนะครับ แต่คงจะเป็นหลังจากที่ผมเคลียร์งานหรือเคลียร์ผลการเรียนของผมให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณครับ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。